สวัสดีครับ ผมเด็กชายณภัทร แดงงาม ชั้น ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง เลขที่เจ็ด โรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรคีรีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวครับ เสนอคุณครูอัญวดี วารีวนิชครับ หัวข้อนะครับของวันนี้นะครับ คือสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ หมายถึงสมการนะครับที่จัดอยู่ในรูป ax บวก b นะครับที่เท่ากับศูนย์ เมื่อ x เป็นตัวแปรนะครับ และ a b เป็นค่าคงตัวนะครับ ซึ่ง a นะครับจะไม่เท่ากับศูนย์ครับ หนึ่งนะครับ การหาค่าของนิพจน์พีชคณิตครับ ถ้าเรามีนิพจน์หนึ่งนิพจน์นะครับ การที่จะหาค่าของนิพจน์นั้นได้นะครับ คือการแทนค่าของตัวแปรนั้นครับ แล้วก็คำนวณหาค่าของนิพจน์นั้นเลยครับ เช่นนะครับ x คูณห้าหารยี่สิบห้านะครับ เมื่อ x แทนด้วยยี่สิบนะครับ เมื่อ x แทนด้วยยี่สิบนะครับ จะได้ว่ายี่สิบคูณห้าหารยี่สิบห้าครับ ยี่สิบคูณห้าได้หนึ่งร้อยครับ เอาหนึ่งร้อยหารยี่สิบห้าครับ ก็จะได้สี่ครับ คำตอบคือสี่ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ การเขียนนิพจน์พีชคณิตครับ เช่นนะครับ การเขียนนิพจน์พีชคณิตคือ ฉันซื้อหนังสือผลไม้ เอ้ย ฉันซื้อผลไม้มาสามลูก ลูกที่หนึ่งราคา y บาทนะครับ ลูกที่สองราคา y บาทเช่นกันครับ และลูกที่สามราคาสามสิบห้าบาทครับ แปลว่าฉันจะต้องจ่ายเงินนะครับ y บวก y เท่ากับสามสิบห้าบาทครับ หรือว่า สอง y บวกสามสิบห้าบาทครับ สองครับ สมการและคำตอบของสมการครับ สมการและคำตอบของสมการนะครับ คือประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์นะครับ คือที่สื่อถึงการเท่ากันของนิพจน์สองนิพจน์นะครับ โดยใช้เครื่องหมายเท่ากับนะครับ เป็นตัวเชื่อมนะครับ หรืออาจจะมีอาจจะมีตัวแปรหรือไม่ก็ได้ครับ เช่นนะครับ เรามีเงินมากกว่าสองเท่าของที่เขามีนะครับ อยู่สี่สิบบาท ถ้าเรามีเงินอยู่สองร้อยบาท เขาจะมีเงินเท่าใด สมการนะครับ หาได้จากเรามีเงินมากกว่าสองเท่าของที่เขามีนะครับ ก็คืออยู่สี่สิบบาทครับ ก็คือ สองเอ็กซ์ บวกสี่สิบครับ แล้วถ้าเรามีเงินอยู่สองร้อยบาทนะครับ เขาจะมีเงินเท่าไหร่ ก็คือเท่ากับสองร้อยครับ เขา เขาคือ x นะครับ พอย้ายข้างสมการนะครับ ก็จะได้ x เท่ากับสองร้อยลบสี่สิบหารสองครับ ดังนั้น x ก็จะเท่ากับแปดสิบครับ แปลว่าเขาจะมีเงินอยู่แปดสิบบาทครับ ลองมาตรวจคำตอบครับ เอ่อ ลองต้องเอาคำตอบไปแทนในสมการครับ คือ สองคูณแปดสิบ บวกสี่สิบเท่ากับสองร้อยครับ สองคูณแปดสิบได้ร้อยหกสิบครับ ร้อยหกสิบบวกสี่สิบครับ ได้สองร้อยครับ แปลว่าสมการมันเป็นจริงครับ สามครับ สมบัติการเท่ากันครับ เออมันมีแบ่งเป็นสี่อันด้วยกันครับ คือหนึ่งสมบัติสมมาตรครับ ถ้า A เท่ากับ B แล้ว B เท่ากับ A ครับ เมื่อ A และ B แทนจำนวนใดๆครับ เช่น สิบเก้า บวก B นะครับ ก็จะเท่ากับ C ครับ เราจะสรุปได้ว่านะครับ C เท่ากับ สิบเก้า บวก B ครับ สองครับ สมบัติการถ่ายทอดครับ ถ้า A เท่ากับ B แล้ว B เท่ากับ C แล้ว A เท่ากับ C นะครับ เมื่อ A B และ C นะครับ แทนจำนวนใดๆ เช่นถ้า x เท่ากับ y และ y เท่ากับสามครับ แล้วก็จะสรุปได้ว่านะครับ x เท่ากับสามครับ สามครับ สมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการบวกครับ ถ้า a เท่ากับ b ครับ แล้ว a บวก c เท่ากับ b บวก c ครับ เมื่อ a b และ c แทนจำนวนใดๆครับ เช่นถ้า a เท่ากับห้าครับ แล้ว a บวกสามครับ เท่ากับห้าบวกสามด้วยครับ หรือถ้า a เท่ากับเจ็ดครับ แล้ว a จะลบสามจะเท่ากับเจ็ดลบสามครับ สี่ครับ สมบัติของการเท่ากันเกี่ยวกับการคูณครับ ถ้า a เท่ากับ b แล้ว ซี เอ เท่ากับ ซี บี ครับ เมื่อ a b และ c แทนจำนวนใดๆครับ เช่นถ้า c เท่ากับห้าแล้ว เอ ซี เท่ากับ เอ ห้า ครับ หรือว่าถ้า c เท่ากับแปดแล้ว c หาร a เท่ากับแปดหาร a ครับ จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ขอขอบคุณครับ